ฉันคือผู้กำหนดชีวิตของฉันเอง ฉันคือคนโชคดีตลอดเวลา ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนดึงดูดสิ่งดีงามมากมายทุกนาที ฉันสร้างความมั่งคั่งในทุกๆด้านได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือเครื่องผลิตความสุข ยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากเท่านั้น ชีวิตฉันเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ทุกๆย่างก้าวในชีวิตของฉัน ล้วนมีแต่ความมั่งคั่งในทุกวินาที ฉันได้ยิน ได้ฟังแต่สิ่งดีงาม พลังงานด้านดีมากมาย อยู่ภายในร่างกายและจิตใจของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันทำ ล้วนสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ไม่มีพลังอำนาจใด ทำลายความเจริญรุ่งเรืองของฉันได้ ทุกสิ่งที่ฉันคิด ล้วนมีแต่สิ่งดีงามในทุกโมงยาม ฉันหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา เงินทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉันในทุกวินาที เงินทองที่ฉันมีต่างขยายแตกตัวผลิดอกออกผลตลอดเวลา ฉันสร้างเงินแห่งความสุข ขยายเติบโตรุ่งเรืองไปทั่วโลก เงินทองมากมายมหาศาล ต่างถูกดึงดูดมาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน เงินทองมากมายมหาศาล ต่างเป็นทาสรับใช้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันมีอำนาจเหนือเงินทอง เราสร้างความมั่งคั่งร่วมกันตลอดเวลา เงินทองทุกสกุลต่างรักฉัน และฉันรักเงินทองทุกสกุล เงินแห่งความสุขของฉัน ล้วนสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้กับโลกใบนี้ ฉันเอื้อเฟื้อแบ่งปันสิ่งดีงามให้กับทุกสรรพสิ่งด้วยความเต็มใจ ฉันมองโลกในแง่ดี สร้างพลังงานดีๆได้ตลอดเวลา ความคิดดี พูดดี ทำดีของฉัน ฟ้ารับรู้ดินรับทราบ และฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลตลอดเวลา ยิ่งฉันซาบซึ้งใจต่อจักรวาลมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งง่ายมากขึ้นเท่านั้น การงานของฉันสร้างความมั่งคั่งยิ่งใหญ่ตลอดเวลา การงานของฉันล้วนได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย ฉันรักงานของฉันจากหัวใจ และงานของฉันก็รักฉันมากเช่นเดียวกัน ฉันทำอาชีพสุจริต จึงเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา งานที่ฉันทำสร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้ งานที่ฉันทำสร้างผู้คนมากมายทั่วโลกให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันส่งต่ออาชีพด้านดีให้กับผู้คนตลอดเวลา ผู้คนมากมายล้วนเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อได้เจอฉัน ความมั่งคั่งในทุกๆด้านเกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำอีก ยิ่งฉันมีจิตใจที่เหลือเฟือมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมากเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ฉันเก่งขึ้นในทุกๆวัน ฉันพัฒนาตัวเองด้านดีตลอดเวลา ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ล้วนพาสิ่งดีงามมาให้เสมอ ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุขชั้นดี ฉันคือเครื่องผลิตความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้ ทุกความปรารถนาของฉันเป็นจริงเสมอ ฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันเป็นคนยิ้มเก่ง ฉันเป็นคนหัวเราะง่าย ฉันเป็นคนมีบุคลิกดีเยี่ยม ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ฉันคือตำนานของโลกใบนี้ ฉันคือความสุขของโลกใบนี้ ฉันคือสีสันของโลกใบนี้ ฉันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากมาย ฉันยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันคือผู้สร้างชะตาชีวิตขาขึ้นตลอดกาล ฉันสร้างเศรษฐกิจดีๆให้กับชีวิตฉัน ฉันคือเศรษฐีมหาเศรษฐี ฉันคือเศรษฐีใจบุญ ฉันคือเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ฉันคือเศรษฐีที่สร้างเศรษฐีมากมาย ฉันคือเศรษฐีระดับโลก ฉันคือเศรษฐีที่สร้างสิ่งดีงามตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีที่นำพาผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันคือเศรษฐีที่เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ทุกสิ่งที่ฉันสร้างล้วนเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา ไม่ว่าฉันเดินไปพื้นที่ใด พื้นที่แห่งนั้นล้วนเจริญรุ่งเรือง ฉันคือผู้นำความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ทุกที่ที่ฉันไป ฉันคือผู้ให้โอกาสกับทุกคน สิ่งที่ฉันทำนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ผู้คนมากมายทั่วโลกต่างรัก ศรัทธา สนับสนุนส่งเสริมฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำ แม้ฉันนอนหลับยังได้รับการดูแลอย่างดี ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาลแห่งนี้ ฉันได้รับการอำนวยความสะดวกในทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันคือสุดที่รักคนโปรดของจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา ฉันเปิดรับความสุขทุกทิศทาง ฉันอนุญาตเปิดรับเงินทุกสกุลเข้ามามากมายมหาศาล ฉันเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลชีวิตของฉันได้อย่างง่ายๆสบายๆ ทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้เสมอสำหรับฉัน ทุกความมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจของฉัน กำลังดึงดูดความมั่งคั่งมากมายให้เข้ามา ความมั่งคั่งที่ฉันมีดุจพระคลังสวรรค์ ทุกสิ่งที่ฉันทำออกมาจากความรัก ความสุข จึงทำให้สิ่งที่ทำทะลุทะลวงทุกเป้าหมายอย่างง่ายๆ สบายๆ ทุกเวลาที่ผ่านไป ความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉันยิ่งเพิ่มพูน ฉันคือนักบริหารชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันสร้างสรรค์ผลงานชั้นดีตลอดเวลา ฉันดื่มด่ำความสุขในทุกการสร้างชีวิต ฉันเอื้อเฟื้อแบ่งปันความรู้ด้านดีให้กับผู้คนมากมาย ฉันโชคดีในด้านการงาน ฉันโชคดีในด้านความรัก ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฉันแบ่งปันสิ่งดีงาม เรื่องดีๆมักเกิดขึ้นกับฉัน ทุกความเจริญรุ่งเรืองของฉัน ล้วนเกิดจากการทำความดีของฉันเอง ฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ในทุกเรื่องราว ฉันมีเอกลักษณ์ที่เป็นที่รักของผู้คน ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันมักประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันมีความคิดด้านดีเท่านั้น